ครับสวัสดีพี่น้องครับวันนี้วัดสิงห์ทานะครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี
ในเมืองยโสธรของเฮานะครับเป็นงานกฐิน
100 บาทสา ธ
มหากุศลนะครับ
ุ
วันที่
ประกาศอนุโมทนา
19นะครับ
นะครับกับนางสาวทิติพัฒน์
พฤศจิกายน 2566 นะครับผม
สวัสดิ์
ตอนนี้นะครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพ100 บาท
บรรยากาศภายในวัดสิงห์ทาของเฮานะครับ มีโรงท่าน หลายนะครับพี่น้องโรงท่านแล้วก็
ประกาศอนุโมทนาไปกับนางนิตยา
มีกา คณะกองเหย้านะครับคณะกองเหย้าก็
ร่วมเป็น
มาแล้วนะครับเตรียมพร้อมแห่นะครับแห่
สามัคคีปีนี้ 200 บาท
กองกฐิน มหากุศล รอบพระอุโบ
ประกาศอนุโมทนาไปกับคุณแม่สมพรสมนาพร้อมครอบครัว
สถนะครับ ประมาณสัก 9 โมงเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง
นะครับเป็น
ไปแห่ไปเบิ่ง
เจ้าภาพกฐินสามัคคีปี
น้ำกันนะครับเพราะว่าเมื่อนี้เป็น
100 บา
กฐินสามัคคีนะครับ
ท
กฐินสามัคคี ของจังหวัดยโสธรของเฮานะครับมื่อนี้นะครับ
นะครับ
ประจำปี
ครอบครัวครัว
2566 นะครับ
ชมพู
นี่นะครับบรรยากาศภายใน
ครอบครัวพวงชมพู่
วัดสิงห์ทานะครับมีโรงท่านหลายนะพี่น้องโรงท่าน
200 บาท
น้ำโรงท่านอาหารหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ภายในงาน
นะ
กฐินของเฮานะครับ ผม
นายวรพลสีน้ำไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ครับ งานดีเอา ตั้งลงใจ
นะครับในวัดสิงห์ทาของเฮา
โรงท่านนะครับ วัดสิงห์ทา
ให้มีความเหมาะสมมีความเป็นสัปปายสถาน
ครับ วัดสิงห์ทานะครับ
นะครับ
คุณประภัยวงไกร300 บาทคุณประยูนคุณเพชรรวงพวงแก้ว 2,000 บาทแม่อ้วนจรำโกน500 บาท คุณนิชาราน้อยบำรุง100 บาท คุณขวัญพัฒน์คุณเตือนใจเชื้อวณิช 5,000 บาท คุณประมูล หาสุด400 บาท คุณรุ่งนภาคุณเตือนใจคุณพิทยาคุณธงชัยอุทิศเดชเด็กชายอันนี้อ่านไปแล้ว คุณปิ่นอนงศรีใสคำ200 บาท คุณแม่อนงสองเผือก200 บาท คุณยายบุญมากคุณสิริปรียาและลูกหลาน200 บาท คุณชัยพร ชัยวะชัชวานหันษาและครอบครัว200 บาท เดี๋ยวถือไว้ก่อนไปตั้งกองกฐินก่อน มา เดินเลยเดินเลยหัวแถวเดินเลยครับเดินไปเรื่อยๆครับเอาหัวแถวแล้วนางลำลำไปครับ หัวแถวเดิน ผู้ใดป่วยท่านก็ป่วยน้ำข้างไป ใครถือเครื่องบริวารผ้ากฐิน ผ้าไตร ทำของบริวารเดินครับค่อยๆเดินค่อยๆเดินครับสามรอบสามรอบ เดินเลยครับเดินเลย อาหารและเครื่องดื่มโดยคุณ กิตติพัฒน์ สิงห์วนปิติคุณ เอาสาธุเด้อโลกท่านโลกท่านแม่เตี้ยบ้านเหนือ สาธุ